สวัสดีครับอยู่ผมพอนะครับกับรายการ พาซ่าโมเดล วันนี้เราก็จะมารีวิวกันดั้ม Build Burning Gundam ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเอกของเรื่อง ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ชอบแบบ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเอกของเรื่องผมก็ชอบตัวนี้มาก เพราะแบบไม่มีอาวุธผมก็ชอบแบบไม่มีอาวุธนะ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครดูในอนิเมะและกันดั้ม Build Fighter ไทย ก็น่าจะรู้จักกันดีนะส่วนมาก ซึ่งตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จริง ก็ไม่ได้ผลิตออกมาตัวแรกก็ไม่ได้ผลิตตัวล่าสุดของบันได แต่ตัวนี้นะเป็นรถข้างกล่องสีแดงข้างกล่อง แล้วต่อไปที่จะผลิตก็เป็นแบบ SD คือตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ผลิตออกมาเป็นตัวแรกในภาค Build Fighter ใช้ ในภาคนะ ตัวนี้ก็ได้ต้นแบบมาจาก3ตัวกันดั้ม43เนี่ย ก็ตัวนี้ ก็มี ถ้าไม่ตายก็ถีบเหมือนคาเมนไรเดอร์นะ ก็หมัดก็เองก็จะเป็นไฟตอนใช้หมัดหรือท่าอะไรเนี่ย ถ้าดูไปดูอันนี้ในอนิเมะครับแล้วก็จะมารีวิวแล้ว หัวสามารถหมุนได้360องศา เนี่ย แค่เนี่ย360องศาทั้งสองข้างอะ เขาหลุดนะ ตัวครับ อ๋อใส่ได้ใส่เย็นจัง ซึ่งขาก็สามารถได้90องศานะครับก็ขึ้นงอได้เนี่ยก็ถึงตรงแขนนะ ก็สองข้างเลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะหมุนตัวได้นะ เนี่ย ก็ถึงก็เท่มากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้เป็น ตัวเอกของภาคนี้ละ ก็สุดยอดจริงๆนะ ถ้าไหนถ้าใครก็มีก็ขอยินดีด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็หายากหน่อย ทีนี้ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าก็น่าจะมีขายอยู่นะ ซึ่งตัวนี้เป็นของแท้นะครับของบันไดดูโลโก้ละนะโลโก้ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็ ถ้าเลือกตัวนี้ก็ราคาประมาณไม่ถึง 1,500 1,400 1,300 นะครับ ก็เท่มาก ลักษณะก็คล้ายๆ Build Fighter อยู่นะ Star Build Fighter ก็เท่ ก็คล้ายๆกล่องอะ เท่มาก ซึ่งตัวนี้ก็ เน้นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็สามารถเป็นสีได้ตั้งแต่ต้นนะ แต่ผมว่าสีฟ้าเท่กว่านะ ถ้าจบรายการเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย กับรายการพาซ่าโมเดล